สองหนึ่งสองงวดนี้ ว่าสิตื่นแต่เช้าไปเบิ่งพระตื่นบ่ทันซะ
อืมโอ้ต้องพู้นแหละประมาณตีห้าครึ่ง
ตีห้าบ่ครับ
ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่ง
เออรถ รถเอาลงไปได้เลยบ่ครับหรือยังไง
ได้ได้ได้
เอาลงให้ผมเลยนะ
ได้
<coughs> แม่น้ำคานนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำคาน ฝั่งตรงข้าม ที่อยู่ตรงโน้นจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้คือแม่น้ำคานนะครับ เฮือนสายน้ำคานริเวอร์วิว อ่าซ้ายมือของเรานะครับ จะเป็นเส้น อ่าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็นเส้นที่ อ่าที่เขาเล่นสงกรานต์กันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่เล่นสงกรานต์กันเยอะๆอ่านี่นะครับ สภาพเมืองหลวงพระบางสองห้าหกห้านะครับ รู้สึกเงียบเหงาครับ เงียบเหงาเงียบเหงามาก นี่นะครับ นักท่องเที่ยวมาก็จะมาถ่ายรูปอย่างนี้นะครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ นี่ตลาด โอ้ ตลาด บรรยากาศ โอ้ ทะเบียนเชียงใหม่ ทะเบียนเชียงใหม่ครับ จกสามแปดเก้าสามเชียงใหม่ ข้ามมาแล้ว รถไทยข้ามมาแล้วนะฮะ โอ้ ไม่มีไฟแดง โอ้ อันนี้ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเฝอ อ๋อ วัดแสนสุ ธาราม ครับเข้าไปจอดได้อยู่วะ ร้านอาหารเช้า มีแต่ฝรั่งจอด โอ้ ริมแม่น้ำโขง โห นักท่องเที่ยวเยอะ อันนี้วัดยังครับนี่ เหรอ โอ้ วัดเชียงทอง สามพัน ฮะ โอ้ โอเค ขอบใจ ขอบใจ สถานที่ท่องเที่ยวของ หลวงพระบางนะครับ ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างใน นี่ครับขวามือเข้ามาก็จะเจอ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ นี่ครับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเยอะ วัดเชียงทอง หิวข้าวเด้บัดนี้ เป็นประติมากรรมแบบเขาเรียกล้านช้างหรือล้านนา นี่ครับติดกับแม่น้ำโขงนะฮะ
บ่ปิดเข้าปิดห่าน
ปิดหมดตึ๊บหมดเลยนะ
เรากินนางอยู่หันเขาก็มอด
ขึ้นไปนั่งกับมอดพรีเมือนะ
สวยครับสวยโอ้โห
คนหูเดียวให้ต่างบทของแม่ อืมนาง อะไร ยังคือเขา
อ๋อ
เอาเบิ่งฮู้นั่นหั่นแหละ
เออเบิ้งหูเทิงหูเทงคัก
หูเทิง
ดีครับหูนั่นแหละ
ส่งเบิ่ง
โทษครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างเนาะ
พระมาร
ข้างในเป็นอย่างครับ
นี่พระมาร
พระ
พระผู้พระบ่แม่นพระบาง
อ๋อ
ชื่อเพิ่นพระมาร
ครับ
มันมีมนต์ขลัง
อ๋อ
มันขาคนขังอยู่เลย
ครับ
ส่องเบิ่งจังได๋ขึ้นส่องเบิ่ง
ออกบ่ได้เนาะ
แม่เลย
ประมาณ
ใจ
ครับ โอ้ เออแต่ซ่องเข้าไปนะเห็นอยู่
เนี่ยเนี่ย
โอ้ ผม
เบิ่งรถ
ถอดรองเท้าอยู่วะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
บ่เป็นอย่างเนาะ
ว่าเขาในว่าถอดก็ได้
นี่ครับ จะส่องเข้าไปตรงนี้นะฮะ โอ้โอ้งามขนาด อืม
มีซอง
อืม งาม อ่า นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากนะครับก็ส่องเข้าไปด้านใน ถึงจะเห็นนะครับตรงนี้
นี่เรียกสองกะครับแจ๊ค
นี่ครับ อ๋อ ด้านในจะเป็น
เป็นชื่ออะไรอันละ
แกะสลัก
ขอบใจ ไปทานงาม อืม อุ้ยตัวนี้ยังบ่ได้กินเนาะโอ้วันนี้ไปซองเบิ่งซื่อๆ
จะมีพิธี <coughs> ผูกแขนด้วยนะครับ อ๋อ นี่ครับ มาผูกแขนครับ พอมาผูกแขนก็แล้วแต่เราจะทำบุญนะครับ ตามจิตศรัทธานะครับ นี่ นี่ครับ เราจะเข้าไปดูพระพุทธรูปนะครับ โอ้ สวยมากครับ สวยมาก ครับ สวยงามมาก ด้านบนนะครับ จะมีลายแกะสลักประติมากรรม ที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็น ยาคูใหญ่เท้า มณีวงศมหาเถระ โอ้ นี่ครับ ศิลปะแบบล้านล้านนาหรือล้านช้าง สวยงามมากครับ คนมาเที่ยวหลายอยู่บ่ครับ
เจ้ามีอยู่มันฮักอัน
มาเรื่อย
มันมาบักหลายเทื่อ
ๆ โอ้ ส่วนมากมาเป็นทัวร์หรือบ่
แม่
โอ้
มาเป็นทัวร์
นี่ครับ โอ้ พระพุทธรูปด้านในสวยงามครับ สวยงาม
เจ้า
ครับ อันนี้ <coughs> ทำบุญนะครับ
เจ้า
ครับ <coughs> อันนี้เอากา อ่า คุณลุง ลุงที่ผูกแขนให้ จะผูกแขนให้ใช่ไหมครับ
เจ้า
อ๋อ
ผูกแขนเอาโชคเอาชัยเอาโชคเอาลาภเนาะ ในปีใหม่เจ้า
ข้างซ้าย
อืมพระพันวันนอนโอ้อันนี้เป็นมือสั้นวันดีมือสี่วันซ้อมมือประกอบวันงามเป็นมือพระเข้าดอกซองมือคัตลุกกองวันดีเป็นมือสี่อมตะโศกมือจำเริญโลกจักรวาลเป็นมือฟ้ามาปีใหม่เจ้าผู้ใหญ่ไทยปีไทยเดือนโอ้คนได้มีไฟดอนต่างคำไฟดำต่างแก้วไฟสุดมงคลพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้ามาพุกคอแรงแค้นกับเจ้าแต่มีมาหน้าโอ้ขอให้เจ้าจงอยู่ดีมีแหงความเจ็บก็จะสู้ให้ได้ความไข้ก็สู้ได้มี ให้มีแต่โศกแต่ใสแต่โศกแต่ลาภขอให้ได้ใครดีให้ขึ้นให้เกิดให้หังให้มีเป็นเศรษฐีมีมั่งขอให้ได้นั่งกินนั่งทาน ถ้าได้ทำงานเป็นข้าราชการทำงานได้ก็ดีก็ให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ก็ให้ขึ้นชั้นขึ้นตำแหน่งขึ้นเงินดำเงินเดือนเด้อให้เท้าหักพญาหมถ้าได้ทำธุรกิจค้าขายง่ายมือและได้ก็ดีก็ขอเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองไปด้วยดีเด้ออย่าขัดอย่าข้องอย่าขาอย่าจุอย่าจน กินก็อย่าสู่ได้บกจกก็อย่าสู่ได้แห้งเด้อผ่านมาปีใหม่แล้วให้มีแต่โศกแต่ลาภแต่โศกแต่ใส ก็ให้ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทุกภัยอดตายทุกสิ่งต่างๆนานาถ้าปรารถนาสิ่งใดที่ชอบตัวสิ้นตัวทำแล้วโอ้ก็ขอได้ดังความมุ่งมั่นความปรารถนา ขอให้เจ้านั้นจงมีแต่อายุวันนะสุขะภระพระแพ้ข้าศึกศัตรูขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังกาคงพนงเตียนโดยเถินสาธุสาธุสาธุ
สา
จำเริญจำเริญอยู่เย็นเป็นสุขจ้าจ้า
ธุโอ้ขอบใจครับ มีมาจากไทย
เจ้า
<coughs> ไอ้นัก
มามาคนเดียว
มาคนเดียวครับ
อ๋อ
ตอนนี้นัก <coughs> นักท่องเที่ยวจากไทยพอจะเห็นอยู่บ่ครับ
ก็มีอันสองสามวันสองสามวันอันอัน
พอเห็นอยู่ อืม ครับ
หลังมามามาประมาณอ่าสิบสิบกว่า
อืม อืมแต่แต่บ่ค่อยหลายคือสมัยตะกี้เนาะครับเนาะอืม
สอง ยังยัง กำลังเริ่มกำลังเริ่มเริ่มทยอยมา
ครับครับครับอืม เดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่มมาแล้วครับวันนี้
ตามตาม ตะแวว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 ได้ยินแววแววว่า เดือนเดือนหก
ครับครับโอ
เดือนหกสิเริ่มเข้ามาไล่
้ ครับครับครับ
พี่น้องคนไทยเข้ามาไล่
โอ้ครับ โอเคครับ ขอบใจครับ ไปก่อนครับครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับนี่ก็เป็น
อยู่ดีมีแฮงเด้อมีโชคมีชัยเจ้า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 
ครับผม ขอบใจครับ ครับได้ผูกแขนรับโชคเลยกะ
โชคดีเด้อ
ครับ ไปที่ไปไปทั้งพ้นต่อครับไป รองเท้ากับโบใส่ดอกอะไรกัน <coughs> นะครับ
ไปเวียงนะ
โอ้
กรุณาซุกเนอร์
<coughs> อันนี้เป็นรถแห่นะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมาก เออ อันนี้ อันนี้อ้ายฮู้อยู่บ่ครับว่า เพิ่นเอาไว้แห่นะครับเนี่ย
อันนี้มันโบสถ์อันใส่กระดูกของ
โอ้ใส่กระดูกบ่ครับ โอ้ <coughs> เป็นโกดเนาะ ครับ นี่ครับโกดนะครับ แห่ ใส่กระดูก <coughs> บุคคลสำคัญ บุคคลสำคัญนะครับ โอ้ย สวยงามขนาด สวยงามขนาด สวยงามมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าใดก็ สามพัน สามพัน อันนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้เลยโอ้หกหมื่นหน่อย นี่ครับจ่ายเงินค่า
ฝากรถ
ค่าฝากรถ อ่าโอเคขอบใจครับ ไป กลับแว่นกันต่อกัน ไปแล้วครับ อ่าถาม ถามเนี่ย ร้านลาบลาบลาบก้อยทางไหนครับอยู่ทางไหน
ลาบก้อย
อัน มักกันผู้แรกอยู่แค่ติดผูกป่วยผู้แรก
ไกลอยู่บ่
ไก่โอไอ
โอ้
โอ้มันอันผู้แรก
เอาอยู่นี่ก็มีอยู่ตาตายนี่ก็มีไอ
อ๋ออยู่ริมริมถนนนี่บ่
เจ้าเจ้าแม่
ไปซื้อ
เลยไปซื้อนี่มันจะอยู่เบื้องนี้ก่อน
อยู่ฝั่งนี้โอ้โอเค
อันไปอันตลาดมืดนี่แหละเชิงตลาดมืด
โอ้ครับครับโอเค ขอบใจเด้อครับครับ ข้าวซอย ข้าวเปียกเส้น นูดเดิล ร้านเฝอ เออ เออเอา เอาเฝอ เฝอก๋วยเตี๋ยวเฝอเฝออย่าง
เฝออันละ
หมูเนื้อ
หมูกับเนื้อ
อ่า เนื้อเปื่อยอยู่ปะ บ่เปื่อย เอาเอาเอาหมูแล้วกันของผมเอาพิเศษ เด้อ
เอา
จ้ะ เปิดเปิดตรงไหนเนาะครับ นะครับ อันไม่อย่างน้อยนี่
ข้าวเปียก
เอาข้าวเปียกมาก่อน อ่าครับอันนี้ข้าวเปียกเส้นนะครับมาก่อนโอ้ เบิ่งครับ ข้าวเปียกเส้นหลวงพระบางครับอ๋อจะเป็นเส้นแบบนี้ครับ โอ้สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นเส้นอย่างนี้นะ โอ้ น่ากินมากเลยครับ เส้นมัน
งามงามเติมเรียน
อ่าก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ เออ นี่ครับ เฝอนะครับ อยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็เอิ้นเฝอครับ อยู่ฝั่งไทย เรียกก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ อ่ะ แบตจะหมดแล้ว